ครับ <laughs> พ่อค้าโคตรสุภาพเลยพี่ผมอ่ะ ไอ้นี่หมูหรือเนื้อ
อันนี้หมูนี่เนื้อจ้ะ
อ๋อฮะ
นี่ไก่ปลา
งั้น เอาหมูชิ้นหนึ่งเนื้อชิ้นหนึ่ง
มิกกันเหรอ
เหรอเอาสองชิ้นนี่หว่า
ได้ครับพี่
แล้วก็เพิ่มเบคอนเข้าไปอย่างละ อย่างละครั้งอ่ะ
อยากจะชีสนะฮะ
ใช่ โอเคเนาะ
เบคอน
ใช่
เบคอนเอาชีสไม่เอานะ
เอา
เอาด้วย
ไม่ได้ชีสใส่อยู่แล้วป่ะหรือว่าต้องเพิ่ม
เพิ่มเองครับพี่เป็นตัวเลือกค่ะท็อปปิ้ง
อ๋อ มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย
พี่มาจากช่องไหนฮะเนี่ย
ไม่บอกพี่
โอ้ต้องบอกเลยนะจะได้ติดตาม
<laughs> ผมถ่ายไปเสร็จไปแล้วคลิปหนึ่งเมื่อกี้
ขอบคุณมากเลยครับพี่
มันเป็นทางเลือกใหม่พี่
แสดงว่ามาบ่อยใช่ไหม
ไม่บ่อยอ๋อมาสถานีเนี่ยบ่อยแต่ว่าครั้งแรกที่เพิ่งเห็นเนี่ย แล้วก็ทำเลดีด้วย ทำเลดี ตรงนี้แหละ
เช่าทิ้งไว้เป็นปีไม่ได้มา
ฮะ เฮ้ยมันไม่ว่างเหรอพี่
ตอนแรกอ่ะเราให้เด็กมาขายแล้วยอดมันไม่ดี
อืม อ๋อ
แล้วเราก็มีสาขาเยอะไง
อ๋อ
เราก็ เลือกที่จะทิ้งไว้ก่อน ก็มองว่า
เออ
ทำเลไม่ดี
เออ
แต่พี่บอกว่าทำเลดีว่าตาถึงไหมเนี่ย
เฮ้ยทำเลทำไมจะไม่ดีเพราะว่าตรงนี้พี่มันคือแหล่งคนน่ะตรงอื่นไม่มีนะ
ใช่ใช่ สมัยนั้นน่ะให้เด็กมาขายยอดวันละ700-800
คุมของคุมวัตถุดิบหรือเปล่าถ้ายอดไม่ดีอ่ะ
เขา
วัตถุดิบหายเปล่า
ไม่
ไม่หายนะ
เอากินแบบนี้เลยไม่เกี่ยวกับ
อ๋อ
ของ คราวนี้พออะไรลงตัวผมก็ลงมาทำเอง
พอมาเองเสร็จแล้วไงต่อ
ก็รับลูกค้าแทบไม่หวาดไม่ไหว
ไม่ไหวประเด็นคือพี่ก็ต้องหาคนมา เนาะถูกไหม
ครับ
มันมีอย่างนี้แหละพี่แต่อยู่ที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์พี่เคยกินไม่รู้นะ
ยากเลย
โอ้โห สุดๆอย่างนั้นเลยพี่โหโคตรแบบ
อร่อยสุด
ทำมืออย่างนี้แหละ
ๆเออ
แบบแต่ว่าสำเร็จรูปแล้วพร้อมประกอบร่าง โคตรเจ๋งอ่ะ ไอตัวไม่ไหม้นี่มันจะให้ความรู้สึกยังไง
มันจะหอมนะพี่มันจะหอมทุกอย่างผมจะ
อืม
ออกให้มันติดไหม้หน่อย
อืม
เพราะว่าถ้าหอมเนี่ย
มันเรียก
ถ้า burn เนี่ยมัน
มันเรียก
จะหอมแล้วก็จะออกขมๆอร่อย
เออ
มันจะตัดขมและตัดหวานอร่อย
อืม น้ำหอมเนยเนอะไม่เนยเนอะเนาะ ไอตัวนี้พี่มาจากไหนอะครับ
ทำเองทำเอง
ฝัน ฝันไหม
ไม่ได้ฝันนะ
อยู่ๆมันมายังไงมันมิกยังไงอะ
ปกติเป็นคนทำกับข้าวอยู่แล้วพี่แล้วก็
อ๋อ
ลูกอะชอบ
อ๋อ
กินสเต็กแต่วันนั้นร้านสเต็กปิด
ครับ
เราก็เข้าครัว
อืม เฮ้ยจากแค่ลูกบอกจะกินแล้วก็เป็นร้านกี่สาขา
อ่า ตอนนี้10พี่
แม่เจ้า เฮ้ยพี่เขาไม่ต้องทำงานแล้วดิ
ไม่ก็ทำนี่ไง
ตอนก่อนหน้านั้นไง
อ๋อใช่ใช่ก็ลาออกจากงานประจำ
ก่อนหน้านั้นพี่ต้อง ด้วยความเคารพพี่ทำอะไรอ่ะ
ผมเป็นวิทยากร
นั่นไง ทำไมอะพี่ เพราะอะไร
เออตรงนี้มันอิสระกว่า
ขออนุญาตล้วงลึกไปรายได้มันดีกว่าวิทยากรงั้นน่ะ
ดีกว่า
วิทยากรในหน่วยในรูปพี่เล่าเรื่องอะไรครับ
ฝึกอบรมเรื่องวางแผนการเงิน
เฮ้ย
ใช่ใช่
นักวางแผนการเงินมาขายเบอร์เกอร์
ใช่ทิ้งเงินเดือน70,000ขายเบอร์เกอร์ข้างทาง
เออ โอเค มันต้องเบอร์เกอร์ข้างทางพี่มันไม่ใช่เบอร์เกอร์ซิดโบรธรรมดา ซิดโบรมายังไงอะ
มาจาก food truck ครับ
food truck จะเปลี่ยนไหม
ก็
ยังลงตัวยัง
ตอนนี้ food truck เรา drop ไว้ออกงานอีเวนต์
ค่าใช้จ่ายเยอะมากเห็นเคยได้ยินคน food truck บ่นนะว่ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ก็คือถ้าไปงานอีเวนต์เนี่ย
อืม
food truck อ่ะค่าใช้จ่ายจะแพงกว่าตั้งเคาน์เตอร์แบบนี้นะ
แม่เจ้า
แล้วก็ทำเลก็จะอยู่หลังๆเลย
โอ้
แต่ถ้าเราออกนอกระบบ
โอ้โห
ไปจอดข้างถนน
อืม
เราก็จะมีเพื่อนบ้านที่น่ารัก
พี่ต้องทำไปด้วยพี่บัวเธอทำไปด้วย
เออ ก็จะมี
แล้วไง
พี่เทศกิจกับตำรวจเข้า มาสวัสดี
เฮ้ยทำไมเขาต้องแชร์การตลาดวะพี่ เพื่ออะไรพี่มันผิดเหรอถามจริงว่ามันผิดเหรอหรือมันเป็นช่อง
มันจะมีเขตผ่อนผันอยู่นะเทศกิจท่านก็
อ๋อฮะ อืม
จะแจ้งว่ามีเขตผ่อนผันเราก็สามารถไปจอดได้แต่ว่าก็จะมีค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อฮะ ค่าธรรมเนียมนี่เข้าหลวงหรือเข้า
เขาหลวงเขา ออกเสือพวกเขาหลวง
<laughs> แล้วที่10 สาขานี่กี่ปีแล้วพี่
4 ปีแล้วครับ
4 ปี
4 ปี
ผลประกอบการ10 สาขานี่ก็ล่อไปล้านกว่าบาทนะมั้งเนี่ย
ต่อปีป่ะ หรือต่อเดือน
อุ้ยพี่แล้วอย่างนี้ก็ตรงนี้ก็ต้องหาคนงั้นน่ะพี่คงไม่อยู่ประจำหรอก
ก็ว่างๆก็มาได้ครับไม่ได้เปิดแต่เช้าไงเปิด4 โมงเย็น
เอ้า
เปิด 4 โมงเย็น
ทำไมอ่ะรถวิ่งทั้งวัน
ตรงนี้
ไม่ได้บูมตลอด
เริ่มบ่าย
เงียบ
สามถึง4 ทุ่มเราก็มาพร้อมกันกับ
อืม
ร้านเพื่อนบ้านนี่แหละ
อืม อืม
อันนี้ชีสนี่ ปกติมันจะไม่ติดนะแต่วันนั้นเนี่ย ไปต่างจังหวัด
อืมมันแห้ง
แล้ว ปิดตู้เย็นไม่สนิท
อ๋อ
ด้วยความเย็นมันไม่ถึงมันก็ติดกันก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อ๋อ แล้วบ้านพี่อยู่ไหนอะครับ
นักดีว่า48
หน้าที่ว่า48 ก็แถวรามอินทรานรงค์
ใกล้ๆนี้แหละ ใช่ใช่ใช่
นะไม่ว่า แล้วนอกจากนี้พี่คิดจะทำอะไรอีกอะ
ก็ควบคุมคุณภาพนะแล้วก็10 สาขาที่มีก็
อืม
สาขาในยอดตกเราก็พยายามหาสินค้าอะไรเข้ามา
ลงเพิ่มอะเนาะ
เพิ่ม
แล้วไม่ได้ทำคอนเทนต์เหรอ
ไม่ได้ทำเลยครับก็
เอ้า
ส่วนมากจะมีรายการใจดีใจดีอ่ะ
อ๋อ
เข้ามา ดาราล้อกันเล่นอย่างเงี้ย
อื
เดอะแบทเทิลเรียกแขกอย่างเงี้ย
ม
ก็
อืม
เชิญเราไป
ครับครับครับ นี่เสร็จก็กลับบ้านประมาณ4-5 ทุ่มงั้นน่ะ
ใช่ใช่ครับพี่
เออ อื ลูกค้าส่วนใหญ่แล้วเป็นวัยรุ่นคนทำงานวัยกลางคนหรือว่าคนแก่
ได้หมดนะ
ได้หมดกินได้หมดเนาะ
ได้หมดครับแล้วแต่ว่าท่านไหนชอบ
เขามีมาแบบว่ามาติมาอะไรไหม
ไม่มีมีมาอีกรอบนี่คือมาซื้อซ้ำ
<laughs> เออเนี่ยวิธีการพ่นเนยเนาะ ให้ความรู้สึกที่แท้ทรู ไอตัว อะไรอะป้ายร้านออกแบบหรือว่าพวกนี้จับพริกเอง
mix เองครับ mix เอง
หรือว่าหมายถึงว่าพี่ไม่ได้ไอส่วนผสมพี่ทำเองไหมอะ
ทำเองครับทำเอง
เฮ้ยเหรอ ผมตกใจเยอะไปปะ เดี๋ยวเวลาไปตัดแล้วมัน
ก็
จะดี
ใช่ใช่ผมอ่ะจะเป็นคนดูคนแรกเลยนะ
<laughs> คุยอย่าไปคุย monotone ก็จะมีซอสพริกซอสมะเขือเทศ
แล้วซอสสุดพิเศษ
ไอ้นี่คือคิดเองทั้งหมด
ใช่
คิดตามที่ลูกชอบ
ที่ลูกชอบแล้วก็คิดว่าลูกค้าชอบด้วย
แล้วลูกอายุลูก โอ้แล้วลูกอายุกี่ขวบแล้วพี่
เอ่อ9 ขวบกับ4 ขวบนะ
เขาเคยมาช่วยทำไหม
ช่วยมาเรียกลูกค้าบ้าง
อ๋อดีดีดีเขาจะได้เห็นคุณพ่อ ทำรายได้เนาะ โอ้โหจาก70,000ว่าบอคอแตกแล้วเคยอยากจะย้อนกลับไปไหม
ไม่ไม่มีแต่เดินหน้าต่อ
โอ้แล้วถ้าเกิดว่าเนี้ยต่อยอดจากไอ้ตรงนี้10 สาขาแล้วยังมีธุรกิจตัวอื่นที่พี่อยากจะจับไหม
ตอนนี้ยังครับเราโฟกัสตรงนี้ให้มัน
อืม ให้มันนิ่งเหรอ
นิ่งก่อน
อ๋อ
พอมีตังค์แล้วมันคิดอะไรก็มันก็ทำได้
โอ้ใช่ใช่ใช่แล้ว ตอนนี้ที่ประสบปัญหาอยู่คิดว่ามีอะไรบ้าง
คุณภาพนะครับคุณภาพของลูกน้อง
อ้าว
อ่า
ไม่ใช่คุณภาพของอาหารอะไรงั้นน่ะ
ไม่ใช่ของลูกทีมของทีม
เขาทำอะไรอ่ะเขาทำอะไร <laughs> เมา
ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ค่าตอบแทนเขาไม่พอเขามีความตั้งใจ
ทัศนคติแบบการบริการลูกค้าเนี่ยมันไม่เท่าเราแหละ
สั่งได้เลยครับ อ๋อ อ๋อ
skill อย่างเงี้ยเขาก็
คุณน้าสั่งยังครับ สั่งแล้ว
ยังค่ะ
อ๋อคุณน้าสั่งได้เลยครับ
ทำคอนเทนต์อยู่
เอาสองอันค่ะ
สองอันเอาอะไรดีครับดูเมนูด้านหน้าครับคุณน้านี่ จะมีให้เลือกระหว่างอันนี้กับไอ้นี่ไอ้นั่นกับไอ้นั่นครับคุณน้าเลือกได้เลยครับนี่
ได้
ครับผม ถ้าจัมโบ้เซ็ตใหญ่เนี่ยนะครับก็คือจะหมู39 บาทถ้าเกิดว่าคุณน้าเพิ่มท็อปปิ้งชีสไข่เบคอนหมูก็ได้ถ้าจะเพิ่มนะ
ไม่เพิ่มเหรอ
เอาไปฝากลูกไหม
ไม่ค่ะ
กินคนเดียวพอเหรอ เห็นชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยเล็กนิดเดียวนะเท่านี้เองนะ
จะเพิ่มหรือจะลดสาขาก็ช่องพี่นี่แหละดูเลย